สวัสดีค่ะ ไร่รุ่งเจริญผลนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมสวนของเรานะคะ ซึ่งนะคะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งผลผลิตของเรานะคะมีหลายต้นมากๆนะคะ ต้นเด่นๆนะคะ ในปีที่แล้วก็คือน้องไนซี่ของเราตามมาชมกันเลยค่ะ ว่าไนซี่จะเด็ดขนาดไหนนะคะ นะคะ อ่ามาดูผลนะคะ น้องไนซี่เกิดจากอะไรคะ การเพาะเมล็ดนะคะ แต่กลายพันธุ์เป็นพันธุ์ดีนะคะ ดูสีซะก่อนนะคะ ซูมชัดๆนะคะ เนี่ยสีนะคะ เป็นลูกกวาดสวยนะคะ เนี่ยค่ะ สีแดงไล่เฉดสีนะคะ ต้นนี้นะคะเราด้วยเศรษฐกิจภาวะนี้นะคะ โควิดนะคะ ต้นนี้เท่าไหร่คะ วิภาวี
หกร้อยค่ะ
เราขายเท่าไหร่คะ
หกร้อยส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
ส่งฟรีทั่วไทยเคอรี่ด้วยนะคะนะคะ
ค่ะ
เนาะอันนี้จองมาเยอะเหมือนกันนะคะ กี่กิโลแล้วคะตอนนี้จองมากี่กิโลแล้ว
จองเต็มแล้วค่ะ <laughs>
จองเต็มแล้วนะคะ ต้นนี้ประมาณสักสี่สิบกิโลได้นะคะ
สี่สิบใช่ใช่ค่ะ
เนาะ อันนี้จองเต็มแล้วนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะจับจองเพิ่มอาจจะเป็นตัวสำรองได้อยู่นะคะ สักนิดหน่อยนะคะ หากเกิดว่า เออยังมีพอเหลือนะคะ เราก็สามารถจัดส่งให้ท่านได้นะคะ อันนี้ต้องบอกจริงๆว่ารสชาตินะคะ ลูกค้า confirm มาแล้วค่ะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ อันนี้จุดเด่นที่อะไรคะวิภาวีต้นนี้ค่ะ
ความกรอบแล้วก็ฉ่ำหวาน
อันนี้นะคะจะเปลือกบาบางเนาะเปลือกบาง
อืม
กรอบฉ่ำหวานนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ อินทผลัมที่ไร่เราเนี่ยเด่นตรงที่รสชาตินะคะ หวานแล้วก็ จะฉ่ำน้ำมากนะคะ ท่านใดรับไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้นะคะ พาชมไร่ต้นแรกไปก่อนนะคะ เป็นน้ำจิ้ม ไร่รุ่งเจริญผลค่ะ สวัสดีค่ะ